สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Node JS Node JS ครับก็เป็น JavaScript Runtime นะครับสร้างบน Chrome เวอร์ชัน8 JavaScript Engine โดย Node JS ใช้ Event Driver Non-Blocking I/O Model ทำให้มีขนาดเล็กแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง Node JS ครับมีการนำเอา Runtime Environment มารวมกับ JavaScript Library ทำให้สามารถที่จะประยุกต์ใช้สร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Streaming ออนไลน์ ระบบแชทออนไลน์ เว็บ Web Service IoT และอื่นๆ Node JS ครับเป็นแพลตฟอร์มที่ทำงานอยู่บนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ถูกพัฒนาโดย Ryan Dahl ในปี 2009 และก็เป็น Open Source Node JS นั้นเป็น Cross Platform Runtime Environment สามารถที่จะนำไปรันแล้วก็ทำงานได้ทุกระบบปฏิบัติการ เช่น OS X Windows Linux ซึ่งมันถูกสร้างจากภาษา JavaScript หมายความว่าเราเขียนแอปพลิเคชันครั้งเดียวสามารถนำไปรันได้ทุก OS นั่นเอง ซึ่ง OS นั้นก็จะต้องมีการติดตั้ง Runtime Environment ของ Node JS ไว้ Node JS ครับมี Library ที่เป็นส่วนเสริมจำนวนมาก แยกเป็น JavaScript Model ต่างๆสำหรับทำงานเฉพาะในแต่ละเครื่อง สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ง่ายผ่าน npm Node Package Manager npm หรือว่า Node Package Manager เป็นตัวจัดการแพ็กเกจของ JavaScript สามารถที่จะหาแพ็กเกจที่เหมาะสมกับงานแล้วก็ติดตั้งผ่าน Command Line ได้เลย คุณสมบัติที่โดดเด่นของ Node JS เป็น Asynchronous and Event Driven มีความเร็ว ทำงาน Single Thread แต่ว่ามีความเป็น High Scale สำหรับคลิปนี้ทำความรู้จัก Node JS เบื้องต้นก็ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ